เก่งกูก่อนแดมเลยกูเริ่มมาจากศูนย์ซื้อกูสีดำโคตรเท่ไม่ยังหรูไอ้มีพวกพ้องแล้วพวกกูอยู่เป็นครอบครัวจะต่อให้ใหญ่แค่ไหนแต่ว่าพวกกูไม่เกรงกลัวไอ้ใหญ่มาจากไหนยังไงก็ไม่ไหวอยากชนะพวกกูจัดแต่ว่าเป็นไปไม่ได้จะมาโค่นกลัวเหรอแต่ว่ามันยังไม่ง่ายกูแนะนำให้หุบปากถ้ายังทำกันไม่ได้ไอ้เสียงหวอมาใส่พวกมึงมาเก็บศพมึงมันเด็กน้อยพอสู้ไม่ได้ก็เก็บกด skill ปากอย่างดีแต่การเล่นอย่างควายจะสั่งเสียเลยก่อนตายนี่ก่อนที่กูจะเก็บหมดไอ้เหี้ยเอ้ยเลยกู goddamn สาวสาวกรี๊ดใส่ไปชื่อกูร้อนแรงอะดรีนาลีนกูมันพุ่งสัตว์เลยกูร้อนแรงมือบอสคงไม่ต้องจะส่งพวกพ้องไม่ช้อนแกงไอ้มึงเป็นแค่ไพ่ที่เข้ามาอยู่ใน my game เธอมันแลมโบละกาดยิงบนไฮเวย์คางแสกกูเหลือน้องมึงเป็นกูพร้อมสไนเลงพอดีเด็กๆกูใจร้อนกูเลยบอกน้องให้ใจเย็นไอ้เหี้ย
ฮะ got down for the for the bad bitch บอกให้เธอนั้นใจเย็นแต่คืนนี้ที่อยากจะคิสละฮะกูคงไม่เมาถ้าคืนนี้ไม่ได้ตบเม็ด ฮะ ชีก็ว่าใส่ชีบอกคืนนี้กูอยากเย็ดอ่ะ ฮะกูโทรนัดเมียมึงและหุ่นเมียมึงอย่างเซ็กอะ ไม่ต้องมาขวางแล้วกูเซ็งอยู่กับแข้งมึงอยู่ไทยหาแต่พวกกูอยู่บนแรง Career เอ็ม วี พี ในขนาดมึงเป็นแทรกแต่หามันก็แดชที่กูฟังอยู่ในแบงค์และเงินพวกกูนั้นก็อยู่เป็นต่างๆพวกมึงจะฟังได้เสน่ห์ซ่อนตีอยู่วันละ try อยู่ใน right that นี่กูเป็นแบบแต่พวกมึงบอกกูเงินน้อยใจใจกูใช้กันและใจกูไม่เกินร้อยว่ะเชี่ย
ไม่ต้องมาขวางเสน่ห์แต่กูก็คิดแค่โคเขียโคมึงออกลำโบแล้วกูก็คิดแค่โคพอเสร็จไอ้ลูกอีดอกให้พวกมึงเลิกมันโนความสำเร็จบางงานดิไอ้สัตว์มึงเลิกคุยโว
ฮะเอ้ยเลยกู goddamn สาวสาวกรี๊ดใส่ไปชื่อกูร้อนแรงอะดรีนาลีนกูมันพุ่งสัตว์เลยกูร้อนแรงมือบอสคงไม่ต้องจะส่งพวกพ้องไม่ช้อนแกงไอ้มึงเป็นแค่ไพ่ที่เข้ามาอยู่ใน my game เธอมันแลมโบละกาดยิงบนไฮเวย์คางแสกกูเหลือน้องมึงเป็นกูพร้อมสไนเลงพอดีเด็กๆกูใจร้อนกูเลยบอกน้องให้ใจเย็นไอ้เหี้ย